สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องน้อง Baby Three กันค่ะ อันนี้จะเป็นคอใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นคอแมลงค่ะ ปอยสั่งมาลุ้นเองหนึ่งจุ่มนะคะ เป็นกล่องใหม่ยังไม่ได้แกะค่ะ สำหรับพิกัดเดี๋ยวปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ อันแรกมาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยค่ะ สำหรับคอนี้จะมีทั้งหมด สิบ แบบกับอีกสอง secret นะคะ จะมีน้องแมงมุม สีม่วง น้องผีเสื้อมอส น้องแมลงปอ ตัวด้วง น้องเต่าทอง น้องผีเสื้อ น้องหิ่งห้อย น้องหนอนผีเสื้อ น้องเต่า แล้วก็สุดท้ายจะเป็นน้องผึ้งนะคะ สำหรับ secret เนี่ย ตัว secret เล็ก เห็นว่าเป็นน้องแมงสาบนะคะ ส่วน secret ใหญ่จะเป็นผีเสื้อสีรุ้งค่ะ เดี๋ยวมาแกะกล่องลุ้นกันนะคะ ว่าปอยจะได้เป็นตัวไหนนี่ค่ะ ตัวที่ปอยได้เป็นน้องหิ่งห้อยนะคะ น้องน่ารักดีค่ะ เป็นหน้าแบบใหม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ที่ปอยได้จะเป็นหน้าผากสีฟ้านะคะ ตากลิ้ง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ปากเป็นปากแบบใหม่แบบนี้ค่ะ แก้มก็เป็นแก้มแบบใหม่ผีเสื้อนะคะ ตัวนี้น่ารักดีเลยค่ะ นี่น้องมีเขาเล็กๆแบบนี้นะคะ ตัวน้องเป็นสีเหลืองนุ่มๆค่ะ ที่ด้านหลังมีปีกแบบนี้นะคะ น้องน่ารักดีเลยค่ะทีนี้มาดูที่การ์ดของน้องกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องหิ่งห้อยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวไปจะลองเปลี่ยนหน้าให้น้องดูค่ะ สำหรับน้องคอแมลงเนี่ยสามารถเปลี่ยนหน้ากับน้องคอมาการองได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองเปลี่ยนหน้ากับน้องกระต่ายมาการองสีชมพูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมค่ะ จะเป็นช้อนสั้นนะคะนี่ค่ะ เปลี่ยนหน้าแล้วดูน่ารักดีเลยนะคะ แล้วก็เอาหน้านี้ใส่ให้น้องมาการองแทนค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วน้องจะเป็นแบบนี้ แปลว่าปากใหม่แบบนี้น่ารักดีนะคะ นอกจากหน้าแล้วเนี่ยน้องก็ยังสามารถถอดชุดได้ด้วยนะคะ ด้านหลังจะมีกระดุมแบบนี้ค่ะ สามารถถอดชุดแมลงของน้องออกมาได้นะคะ ถอดชุดหิ่งห้อยออกมาแบบนี้ เดี๋ยวปอยจะลองเอาชุดมาให้น้องกระต่ายมากระรองใส่ดูนะคะ นี่ค่ะ น้องกระต่ายก็สามารถใส่ชุดของน้องแมลงได้นะคะ ใส่แล้วดูน่ารักดีด้วยค่ะ กลายเป็นน้องกระต่ายแมลงนะคะ น้องน่ารักมากๆค่ะ ส่วนชุดของมาการองก็เอามาใส่ให้น้องแมลงได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วจะได้แบบนี้นะคะ ก็ดูน่ารักดีค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ